สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีพฤษภนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นะครับถือว่าจังหวะตอนนี้นะครับมีมุมที่สบายใจมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับสิ่งสำคัญที่สุดครับคือหนึ่งครับดาวประจำตัวของท่านณขณะนี้ครับเขาเรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพราภะครับราภะเนี่ยแปลตรงตัวก็แปลว่าตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดเรื่องของอะไรครับโชคลาภนะตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความนะศรีวิไลนะเป็นมุมของความสำเร็จนะครับแต่ในมุมของโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยมีดาวราหูสัมพันธ์กับดาวประจำตัวนะฮะอาจจะมีมุมของเขาเรียกว่ามีความคิดนอกกรอบนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเองนะครับ คนอื่นคิดไม่ได้แต่เราคิดปุ๊บและลงมือทำนะและมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จถึงคนอื่นจะห้ามอย่าทำเลยมันไม่ตรงไปตรงมาแต่พอเราทำปุ๊บมันดีกับตัวเราอะนะก็ปฏิเสธไม่ได้ตรงจุดนี้นะครับผมตามนี้นะครับคราวนี้สิ่งดีๆมันก็มีแต่มุมที่มี คนพร้อมที่จะเยอะเรื่อง หรือเอารัดเอาเปรียบหรือเข้ามาเป็นนะมาใช้เป็นกาฝากกับตัวเราเนี่ยมันก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพิจารณานะกับคนที่คุณจะ คบกับเขาในช่วงที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้นะฮะเป็นพิเศษนะครับนะบางทีคนหายหน้าหายตาไปนานแล้วอยู่ดีกลับมานะจุกจิกจุกจิกกับคุณเนี่ยบางทีเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูคุณก็ต้องพิจารณาเป็นสิ่งสำคัญในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับช่วงจังหวะตอนนี้ครับคุณมีมุมที่จะมีแนวโน้มนะมีงานได้หลากหลายนะฮะบางคนบอกอาจารย์นะทำงานประจำแล้วนะอยากที่จะมีงานเสริมนะบางคนบอกอาจารย์ทำงานแปดชั่วโมงไปขับไรเดอร์นะสักสองชั่วโมงนะหาค่าข้าวเย็นปุ๊บเนี่ยก่อนกลับบ้านนะดีไหมดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะขยับขยายอะไรก็ตามทีเป็นมุมที่จะโดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะอย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีเลยแต่ถ้าเป็นไปได้นะฮะมันเป็นมุมของการแบบนะไม่ต้องลงทุนเยอะถ้าไม่ลงทุนได้จะดีนะหรือเป็นอารมณ์แบบอาจารย์ไปรับจ็อบเสริมรับจ้างเสริมใช้ความคิดนะในเรื่องของการนะหาเงินอย่างเงี้ยโอเคแต่สมมุติว่าถ้าจะต้องเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนอะไรแบบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอะยังอาจจะไม่เหมาะในช่วงปัจจุบันนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีงานเสริมได้ถ้าเป็นไปได้นะฮะไม่ต้องออกเงินนะรับจ้างอะไรแบบนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างจะดีกับตัวเราในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ครับถ้าเรามองเรื่องของการเงินล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้นะฮะรายรับนะฮะจะมีเพิ่มเติมขึ้นนะครับถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเงินเดือนก็ก็เงินเดือนอะนะแต่ถ้าคุณแบบอาจารย์ทำนู่นทำนี่ปุ๊บเพิ่มเติมมีเงินเข้ามาได้ไหมได้ถ้าคุณนั้นค้าขายถ้าคุณนั้นกินค่าคอมมิชชั่นนะครับพื้นฐานดวงในห้วงระยะเวลาตรงจุดนี้เนี่ยก็มีมุมที่จะมีรายรับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับอาจารย์การันตีนะครับส่วนเรื่องของนะฮะความรักครับจังหวะตอนนี้นะฮะอาจจะมีมุมนะจุกจิกกันบ้างเพราะว่าในหลักของโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยดาวตัวแทนเรื่องของคู่ครองของคุณนั้นนะครับไปอยู่ในเรือนพุธอังคารในเรือนพุธในภาษาหมอดูเขาจะคู่วิวาทะนะฮะจุกจิกกันได้ง่ายและทะเลาะกันเรื่องอะไรก็มีสิทธิ์ที่จะทะเลาะบางอย่างเรื่องของการเงินนะ คุณ หรือเขานะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะอาจจะเป็นในช่วงก่อนหน้าแล้วก็ยังชงเชงชงเชงอยู่ปัญหา นะเรื่องภายในครอบครัวก็แล้วแต่นะคือตรงจุดนี้มันขึ้นอยู่กับความเป็นจริงว่าเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นนะฮะทำใจร่มๆทำใจเย็นๆค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเจรจานะฮะถ้าสมมติว่าคุยกันแบบใจร้อนปุ๊บเนี่ยนะฮะปัญหามันจะยิ่งอะไรบานปลายนะฮะไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับถ้าใครโสดแนะนำโสดไปก่อนนะครับดีที่สุดนะครับช่วงจังหวะนี้ถ้าคุณเป็นโสดปุ๊บเนี่ยดาวศุกร์ไปร่วมกับดาวราหูนะฮะ การที่จะมีภาวะของความรักที่แบบจริงแท้แน่นอนถูกใจใช่เลยเนี่ยฮะมันยังเป็นเงาอยู่บางทีไปจีบไปชอบปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยพอคบปุ๊บมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนเร็วไปว่าคนคนนี้เป็นแฟนเรานะตรงจุดนี้ก็คบกันไปอีกสักพักหนึ่งหรือว่าเป็นโสดกันไปอีกสักพักหนึ่งจะเป็นการดีนะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอท ไซน์ horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ